ครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะดูภาพ ขอไอเดียหน่อย คือตอนนี้เนี่ยมันเริ่มกลับตาลปัตรกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ ดอลลาร์ก่อนหน้านั้นเนี่ยแข็งค่านะครับ แต่ก็ถอยลงมาแล้วณขณะนี้นะครับ ในฝั่งของค่าเงิน มันเกิดจากอะไรครับ
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าexpectation ของตลาดที่เรื่องของ อัตราเงินเฟ้อเนี่ยเป็นไปตามคาดมาสัก 2-3 ครั้งที่ประกาศมาแล้วนะฮะก็ consensus ของตลาดก็คงคาดการณ์ว่าagenda ของการ ที่จะลดดอกเบี้ยเนี่ยในเดือน 9 เนี่ย คงน่าจะเป็นไปได้สูงนะครับ แล้วก็ อีกอย่างสำคัญก็คือช่วงหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเฟดพยายามจะบอกว่าขอดู Data เป็นตัวประกอบนะฮะแต่นี้ expectation ของตลาดก็คืออย่างนี้คือจะจับตามองตัวเลข unemployment rate เนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยว่าเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวลงแล้ว จะเป็นจุดตัดสินใจที่ให้เฟดเริ่มลดดอกเบี้ย เพื่อป้องกันความเสียหายจากตัวเลขของการจ้างงานที่ลดลงนะครับอันนี้ ตัวเลขวันศุกร์เนี่ยประกาศออกมาก็เหมือนกับว่าตัวเลข unemployment rate เนี่ย มันเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวเลขการจ้างงานถึงแม้จะเติบโตแต่ unemployment rate ก็เพิ่มขึ้น ก็เป็นจุด key เลยของสัปดาห์ที่แล้วของวันศุกร์เลยที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยถูกเทขายลงมาพร้อมกับ bond yield ซึ่งตรงนี้ลดค่าลงมาตามด้วยนะครับ ผมคิดว่าอันนั้นคือเป็นประดับทำให้สินทรัพย์บางอย่าง อย่างเช่นตัวเลขตัวของ ตัวตลาดหุ้นเนี่ยอย่างโดยเฉพาะ NASDAQ เนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะฮะแล้วก็ตัว Bitcoin เนี่ยก็มีการเทขายนะฮะตาม คือ internal เนี่ยของ Bitcoin เนี่ยเราคงพูดอย่างนี้ทีในกราฟที่ 5 ว่ามันมีปัญหามาก่อนหน้านั้นนะฮะแต่นี้เราดูปัจจัยตอนนี้แล้วกันว่า short term ตรงนี้ผมคิดว่าเราวันที่ 11 เนี่ยคงต้องดูอีกทีหนึ่งตัวเลขของ CPI เพราะว่าexpectation หรือว่า ตัวเลขของครั้งที่แล้วอยู่ที่ 3.4 นะครับ ของ year over year แล้วก็ month over month 0.2 ว่าตัวเลขจะออกมาเป็นยังไง นะครับ ถ้าออกมาแล้วก็คือตัว CPI ลดอ่อนค่าลงเนี่ยผมคิดว่าก็ คงเป็นตัว hint อย่างหนึ่งว่าเฟดเนี่ยน่าจะเข้าสู่การ ประกาศลดดอกเบี้ยในเดือน September ผมคิดว่าก็จะมีผลบวกต่อของตลาดในช่วง ของสัปดาห์นี้กับของสัปดาห์หน้าต่อไปนะฮะก็medium term เนี้ยก็คงเหมือนเดิมฮะถ้าเราเอาตัวของดาวโจนส์เป็นหลักเนี่ยก็คงอยู่ในกรอบใหญ่ๆ ตรงนี้เลย 45,000เนี่ยเป็นกรอบข้างบนที่เรายังไม่เคย achieve เลย ก็ประมาณได้ประมาณ 40,000สัก 300 200 กว่าตรงนี้นะฮะก็คิดว่าต้องดูตรงนี้ตัวนี้ที่สำคัญเพราะว่าถ้ามันสามารถเบรกขึ้นไปได้โดยที่ไม่มีeconomic data มา support นะฮะหรือว่าเฟดไม่ได้ลดดอกเบี้ยจริงคงต้องดูว่าจะมีการเทขายลงมาหรือเปล่า แล้วก็ตัวเลข 38,000 ที่เราเคยทำ low ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ยังคงอยู่ มี long term ก็คือต้องดูไปเรื่องของ stagflation ที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ว่า ถ้าเฟดยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีผลยังไงต่อตลาดนะครับ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเราไล่เรียงกันเลยครับ ในส่วนของ bond yield นะฮะก็เนี่ยครับถอยลงมาเหลือ 4.2 ถูกไหมครับ
ครับ ครับก็ครั้งที่แล้วนะฮะเราคาดการณ์ว่าตลาดน่าจะออกไป bond yield น่าจะออกไปข้างๆนะฮะแล้วก็ถ้าจะออกขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราให้กรอบว่าจะเกิน 4.6 ถ้า 4.6 ก็แสดงว่ามันต้องมี economic data ที่ support มันก็คือ bond yield เริ่มกลับค่าขึ้นมานะครับขึ้นไปผมประมาณสัก 4.495 นะครับก็คือก่อนที่จะประกาศเรื่องของ unemployment rate เนี่ยก็ปรากฏว่าหลังจากประกาศแล้วก็คือมี การ อัตราว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นก็คือมีการเทขายทำให้ bond yield ลดลงมานะผมคิดว่าเราคงวิ่งเข้าหากรอบใกล้ๆประมาณนี้แหละ 3.9 หรือ 4 นะตามกรอบ 10 channel ของคงมาติดกรอบ 10 channel ก็คงจับตาดู CPI ในช่วงตรงนั้นเป็นยังไง หลังจากนั้นนะถ้ามาอยู่ออกมาข้างล่างนะครับประมาณ 3.9 หรือ 4 เนี่ยแล้วประกาศเฟด ลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัว 3.9 หรือ 4 เนี่ยน่าจะคงทะลุลงไป แล้วก็เป้าหมายต่อไปเราคงมอง bond yield ประมาณ 3.5 นะเป็นหลักนะครับ
ครับผมนะฮะไปดูในส่วนของดอลลาร์ครับ
ดอลลาร์นะฮะก็คือตามที่ตัวเลขที่เราพูดถึงตอนนั้นเราเคยให้ประมาณตัวเลข 105.35 นะแล้วก็ประมาณขึ้นไปอยู่ประมาณช่วงบน แล้วก็คาดการณ์ว่าคงต้องมีการทำโมเมนตัมต่อนะปรากฏว่าก็อย่างที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ expectation ของตลาดก็คือส่งผลของดอลลาร์โดยเฉพาะวันศุกร์นะมีการเทขายลงมาค่อนข้างแรงนะก็คือตัวเลขของunemployment นี่แหละ ผมคิดว่าเราคงจะวิ่งเข้าหาประมาณ ช่วงกรอบที่เป็น 10 channel ประมาณ 104 ที่เป็น support พอดีทีหนึ่งนะฮะแล้วก็น่าจะประจวบเหมาะกับมันใกล้ๆวันที่ 11 นี่แหละ คงดูอีกทีว่าตัวเลข CPI ประกาศออกมาว่ายังไงนะฮะถ้า ต่ำกว่าลงมาลดลงค่าลงมาตาม ต่ำมากกว่าคาดนะฮะลงมาเกินที่เรา expect อยู่ 3.4 อาจจะลงมาเหลือ 3.3 หรือ 3.2 ผมคิดว่า เป็นไปได้สูงที่ตัวเลข 104 ของดอลลาร์เนี่ยอาจจะหลุดจากในช่วงจังหวะตรงนั้นพอดี เราคงวิ่งเข้าหาประมาณ 102ถึง102.6 ในระยะ medium term นะครับ ซึ่งตรงนี้ ตัวเลขของทอง
จะเห็นใช่ไหม
นะฮะก็จะมีผลในทิศทางตรงกันข้ามนะในกราฟที่ 4 ทองเนี่ยออกเป็น sideway อยู่ข้างๆ อยู่พักหนึ่งแล้วเราเคยยังให้ตัวเลขว่าเป็นไปได้ที่สูงที่จะลงมาแตะประมาณ 2250 ลงมาประมาณใกล้เคียงอยู่แล้วนะฮะรอบที่แล้วปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ยวันศุกร์เนี่ยก็อย่างที่บอกตัวเลข unemployment เนี่ยทำให้ราคาย้อนกลับขึ้นมา ตอนนี้ทองเนี่ยติดอยู่แล้วแหละแนวต้านประมาณที่ประมาณ 2393 นะวันนี้คงมีเริ่มมีการ retest ลงมา ผมคิดว่าเราอาจจะลงมาแตะประมาณ 2370 นะฮะเป็นไปได้ในช่วงการเทรดวัน 2 วันเนี้ยลองดูวันนี้ถึงพรุ่งนี้นะฮะก็คงน่าจะเป็น accumulate เพื่อจะรอโมเมนตัมต่อไป ผมคิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราคงจะไปดูตัวเลขของ CPI ออกมาว่าไง ถ้า 2370 เนี่ยถูกเบรกย้อนกลับลงมาเนี่ย เราน่าจะเข้าเป็นโซน sideway ทีหนึ่ง นะครับก็เป็นไปได้ตัวเลข 2250 ก็อาจจะ ก็อาจจะลงมาแตะได้นะแต่ว่าตัวเลข CPI บอกว่ายังไงนะถ้าจะหลุด 23 2370 ตัวเลข CPI ก็น่าจะแบบว่า เงินเฟ้อจะน่าจะ tick up ขึ้นมาผิดคาดจากที่ทาง consensus ของตลาดของนักเศรษฐศาสตร์เขาว่าไว้ที่ 3.4 นะครับคงต้องดูตัวเลขแต่ว่าโมเมนตัมระยะสั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะ test ได้ที่เป็น high เดิมประมาณ 234 2430 2460 ตรงนั้นอีกทีด้วยอาจจะขึ้นไปลักษณะตรงนั้นก็ได้ test ตรงนั้นแทนที่จะลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ดูอีกทีว่า CPI ว่ายังไงจะทำให้เบรกขึ้นไปได้หรือเปล่านะดูการมุ่งเป้งของตลาดน่าจะอยู่ในกรอบประมาณเนี้ย2370 ถึง 2430 ตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็คงดูตัวเลขประกอบว่าจะ move ไปทิศทางไหนนะฮะทำตัวเลข
ครับ ไปดูนี่แหละฮะ บิตคอย
ครับบิตคอยเนี่ย หลังจากที่ผมเห็นตัวเลขเมื่อวันศุกร์นะฮะที่ลงมาแตะประมาณ 53,000 เนี่ยผมก็นั่งไปย้อนดูว่าเอ๊ะตัวไอ้ตรงที่ตัวเลขตรงที่เราเคยพูดเนี่ยเราให้ตัวเลขประเมิน 52,000 กับ 55,000 เนี่ยตั้งแต่เดือน April แล้วแหละแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยผมเห็น sell signal ของตลาดแล้วแหละว่ามันน่าจะลงมาตรงนั้นเป็นระยะ medium term ก็เลยให้ตัวเลขตรงนั้นไว้กรอบนั้นเป็นครั้งแรกที่เรา เสนอมุมมองกรอบของตัวเลขตรงนี้มาตั้งแต่เดือน April วันที่ 28 นะที่เราเคยคุยกันไว้นะเรามาปรับอีกทีหนึ่งประมาณ ช่วงกราฟของ 5.1 นะครับ ก่อนหน้านั้นที่ใกล้เคียงกันนั้นประมาณช่วงประมาณเดือน June ของ
เดือนมิถุนายน
มิถุนาปีที่แล้วนะมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นแล้วว่า เราจะให้ support ประมาณ 62,500 ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยที่แล้วเนี่ยมัน trade อยู่ต่ำกว่า 2,500 ผมก็เลยพูดว่าเป็นไปได้สูงที่มันน่าจะลงมาแตะ 52,500 ถึง 55,000 แล้วจะมีการ rebound นะฮะ เรามาดูอัปเดตตรง 5.2 เนี่ยก็จะเห็นรูปแบบตามที่เราคาดการไว้นะก่อนหน้านั้นประมาณ 2-3 เดือนแล้ว เมื่อคืนเนี่ยผมทำตัวนี้ประมาณช่วงกลางวันของวันอาทิตย์ ปรากฏว่า ผมมองตัวเลขตรงนี้การ rebound ตรงนี้มันเกินขึ้นมา 56,000 ได้นะฮะก็น่าจะเป็นทรายที่ดีเหมือนรูปแบบของลักษณะคล้ายๆ hammer แบบหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ค่อยนั่นนะเพราะว่ามันการปิดเนี่ยมันยังต่ำกว่าราคาเปิดนะฮะแล้วก็ rebound ในแท่งต่อไปนะฮะแล้วคงคาดการณ์ว่ามันน่าจะ trade ประมาณออกข้างๆ หรืออาจจะไป test ข้างบนได้ประมาณ 60,000 แล้วค่อยดูตัวเลขของ CPI หรือ NASDAQ จะว่ายังไงต่อ ปรากฏว่า เปิดมาตอนเช้าเนี่ยมันลงมา trade ประมาณต่ำกว่า 56,000แล้วซึ่งเป็นทรายที่ไม่ค่อยดี นะฮะเพราะว่ามันไม่สมควรจะหลุดต่ำกว่า 56,000 ตรงนี้ ตัวนี้มันอยู่ประมาณ 50,000 54,000 กว่านะฮะแสดงว่ามีโอกาสถ้าสัปดาห์นี้ยัง trade แล้วต่ำกว่า 56,000 เนี่ย ระหว่างสัปดาห์เราอาจจะไปแตะ 52,000 อีกทีได้ แล้วก็ออกไปกองอยู่ข้างๆนะครับ ยกเว้นเราจะย้อนกลับขึ้นไปเลยนะฮะเกิน 56,000 เนี่ยก็จะหลุดพ้นจากการที่เป็น downtrend ลงไป แต่ว่าเราให้ตัวเลขก่อนหน้านั้นแล้วว่าสัญญาณ sell signal เนี่ย target เป้าหมายมันอยู่ประมาณ 44,000 ของ Bitcoin นะฮะเราคงดูว่าถ้าเรา trade ประมาณสัปดาห์นี้อยู่ประมาณ 52,000 55,000 แล้วก็ ตัวบริบทของตลาดเรื่องของ CPI เรื่องของดอลลาร์เรื่องของ NASDAQ เนี่ยมีการ movement ยังไงนะฮะก็ ถ้าหลุดตรงนั้นเราคงเข้าเป้าหมายตรงนี้ในตัวส่วนของ Bitcoin จริงๆ ก็มีปัญหาเรื่องของ Mt. Gox ที่เขาบอกใช่ไหมฮะว่า ในช่วงตอนที่ตลาด crash มามีการติดอะไรกัน แล้วก็มีการขายเพื่อเป็นย้ายพอร์ตไปที่อื่นในตรงเนี้ยมันก็มีการเทขายลงมาเนี่ยผมถือว่าเป็น internal problem ของตัวสินทรัพย์ Bitcoin เลยนะฮะก็มีการตรงนั้นก็ถ้าไปติดตามในเว็บไซต์ต่างประเทศก็จะเห็นว่ามันมีการพูดถึงก่อนหน้านั้นประมาณสัก2อาทิตย์แล้วนะฮะตรงนี้ก็คงตอบสนองเรื่องของกราฟที่เราคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านั้น ก็คงต้องดูคนเทรดบิตคอยน์ต้องระวังว่าสัปดาห์นี้สมควรจะต้องกลับมายืนเหนือ56,000ให้ได้นะฮะ นะ
อืมครับอันตรายนะฮะถ้ากลับมายืน56,000ไม่ได้ในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
อีกถัดไปคือ40,000กว่าถูกไหม44,000นะฮะ
เป้าหมายทางเทคนิคนะฮะตาม sell signal ที่เราคนที่เทรดด้วย DiNapoli Level จะเห็นเป้าหมายที่ประมาณ 44,000 คงน่าจะมีการ
ครับ
rebound แต่ว่า support ในเรื่องของ structure ของโครงสร้างใหญ่ๆ ในตลาดในกราฟที่เป็นระดับ monthly หรือ quarter ขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะลงได้ถึงประมาณ 30,000 ตัวเลขข้างล่างใช่ไหม30,000 ที่เราเคยให้ไว้ก่อนหน้านั้นนะ35,000 หรือ 37,000 น่าจะมี rebound ที่ 44,000 นี่แหละ ถ้าตลาด crash ลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอตัว 52,000 เป็นหลักอย่าให้หลุดตรงนั้นแล้วกัน เราคงเห็นการพุ่งตัวลงไปค่อนข้างแรงจากตรงนี้ลงไปนะครับคงระวังตรงนี้เป็น support อยู่แล้วแหละ เราคงเห็น expect การ rebound แต่ว่าบริบทที่จะเกิดขึ้นในช่วง 2 สัปดาห์เนี่ย มันบอกเราว่ายังไง คงต้อง จับตาดูแล้วกันนะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งผลีผลามที่จะเข้าไปซื้อตรงนี้นะฮะมากก็คือต้องดูตัวเลขประกอบด้วยนะครับ
เอานะครับไปต่อฮะ ดาวโจนส์ฮะ
ดาวโจนส์นะฮะเราคงอยู่ในประมาณนี้ประมาณ 39,300นะฮะผมคิดว่าเราคงดูตัวเลขนี่แหละแล้วที่สำคัญเนี่ยน่าสนใจก็คือ S&P กับ NASDAQ นะขึ้นไปได้เยอะ break high ขึ้นเดิมขึ้นไปแล้ว ปรากฏว่าดาวโจนส์นี้ยังไม่ก็แสดงบ่งบอกเลยว่าการเทรดของตลาดอเมริกาเนี่ยไปโฟกัสหรือไป concentrate กับตัวหุ้นที่เป็น Big Tech เท่านั้นนะที่จะพยุงของ Index ขึ้นไป อันนี้เราคงต้องดูว่าตัวเลข CPI เนี่ยว่ายังไง แล้วก็ถ้าสามารถออกมาเชิง positive ทำให้ดันตลาดจากตรงนี้ขึ้นไปได้นะ follow ตามของ S&P ไปกับ NASDAQ ไปเนี่ย แล้วไปชนประมาณ 44,000 44,445 เนี่ย ผมจะดูจับตาดูอีกทีว่า S&P จะถึง 6,000 หรือเปล่า แล้วก็ NASDAQ 23,000 ถ้าตรงนั้นพอดีมันจะเป็นแนวต้านในจังหวะเดียวกัน คือตอนนี้ดาวโจนส์กำลัง catch up ไอตัวโมเมนตัมของ S&P NASDAQ เพื่อจะตามขึ้นไป ต้องดูว่าเขาตามได้หรือเปล่า เพราะว่า หุ้นที่อยู่ในดาวโจนส์ส่วนใหญ่ก็เป็น old economy นะก็คือพูดตรงว่าคนที่เทรดในตลาดอเมริกา ถ้าไม่ไปลงทุนในหุ้น Big Tech เนี่ย gain ของปีนี้หรือในช่วงของปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่ได้อะไรเลย บวกลบประมาณผมว่าไม่เกิน 10%นะในหุ้น major ส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าเราไปดู Big Tech เนี่ยบางตัวขึ้นมาทั้งเป็น 100%หรือว่า 200%ก็มีนะฮะคงต้องดูว่าเขาจะไป catch up ได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้า CPI ออกมากลับข้างนะฮะแล้วก็ NASDAQ หรือว่า S&P เริ่มย่อตัวกลับลงมาจากการที่เขา break high ขึ้นไปเนี่ย เราคงต้องดูตัวเลข 37,700 ก็คงยังคงอยู่ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิน 39571 วันนี้ที่ผมให้ตัวเลขแดงๆไว้ไอ้ตัวไอ้37,700 ต้องถูกคำนวณใหม่ละ มันจะเป็นรูปแบบของ structure ของราคาอีกแบบหนึ่ง เราคงต้องดูว่าสัปดาห์นี้เขาจะว่ากันไงต่อ นะครับ
ครับครับเอาละไปสุดท้ายแล้วตลาดหุ้นไทย ขึ้นมาแล้วนะครับเราจะวางเกมกันยังไงดีนะฮะอันนี้ของเก่าใช่ไหมฮะกราฟนี้
อันนี้เป็นกราฟสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่าตอนที่เทรดตอนที่เราพูดถึงเนี่ยมันเริ่มหลุดประมาณแตะประมาณ1,300อีกรอบหนึ่งจากที่แล้วที่โมเมนตัมขึ้นไปแล้วมีhammer ก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะก่อนสัปดาห์นั้นอีกรอบสัปดาห์หนึ่งแล้วเรามาแตะแล้วคงต้องดูว่าอย่าให้เทรดต่ำกว่า1,300เพราะมันอาจจะลงไป trigger เป็นที่เป็น stop loss ที่ประมาณ2 1280 ที่ทำไว้รอบที่แล้ว มันจะทำให้ราคามันพุ่งลงไปประมาณ 1255 ปรากฏว่าหลังจากเทรด1สัปดาห์ในกราฟ 7.5 เนี่ยเราดูการปิดเนี่ยมันก็ปิดอยู่ประมาณ 1311 ผมคิดว่าตรงนี้เป็นสัญญาณ sell เป็นบวก เป็นสัญญาณที่เป็น positive แล้วล่ะ มันเป็นรูปแบบของ buy signal แบบหนึ่ง ที่แต่ว่ายังคงไม่ถือว่าเป็น strong strong buy signal ผมคิดว่าเราคงน่าจะ อาศัยโมเมนตัมของนี้ขึ้นไป test ประมาณ 1,330 บวกลบได้แล้วเราน่าจะออกไปอยู่ตรงนั้น อาจจะเป็นไปได้ที่ลงไปที่ไปแตะประมาณช่วงนั้น แล้วก็รออะไรฮะ รอตัวเลข CPI เพื่อจะรอเบรกถ้า CPI ออกมาเป็นไปตามคาด หรือว่าเงินเฟ้อลดค่าลง expectation ของตลาดบอกว่า เฟดน่าจะมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยแน่นอนเดือน September ผมคิดว่า 1330 ตรงนั้นน่าจะเบรกได้ในช่วงที่ประกาศ CPI ออกมาแล้ว แล้วก็โมเมนตัมของตลาดเนี่ยคงจะ shift ทั้งหมดเลย ตลาดอเมริกาก็น่าจะมีการโมเมนตัม ขึ้นไปทางด้านบนนะแล้วก็ต่อขึ้นไปก็คือเราอาจจะติดประมาณ 1355 ครั้งนี้แล้วเป็น 1348 ตอนนี้ตัวเลข ของราคาเนี่ย structure มันเปลี่ยน ก็เป็นตัวเลข 1355 แล้วคงมีการเทขายลงมาที่ 1330 อีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็คง ทำโมเมนตัมขึ้นไป test ประมาณช่วงกรอบ tension ข้างบน นี่คือไอเดียของการเทรดของเชิง positive นะของตลาด เซ็ตบ้านเราผมคิดว่าตอนนี้ยังคงโอเคอยู่ตราบใดที่ยังไม่ย้อนกลับมาปิดในราวสัปดาห์ต่ำกว่า 1,300 นะครับก็ยังถือว่าเป็นเชิง positive อยู่น่าจะออกลงไป test กรอบ 10 channel ที่ทำก่อนหน้านั้นลงมานะครับ
ครับคือถ้าเป็นเชิงกลยุทธ์ใช้วิธีการคือเริ่มเก็บหุ้นได้แล้วถูกไหมฮะแต่ว่าก็ต้องดูว่า 1,300 อย่าให้หลุดด้วยถ้าหลุดก็ stop loss ลงไป
ใช่ครับ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยหุ้นหลายตัวที่ถูกเทขายลงมา แล้วถ้าเกิดเราคิดว่าเขายังมี growth และตัวเลขของ PE เนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าสนใจที่สามารถระยะยาวผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดที่ดีที่จะเข้าไปคัดเลือกหุ้นที่จะเข้าไปซื้อนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ยังมีเรื่องของ ประกาศ dividend อีกทีหนึ่งเฉพาะเดือน8ผมคิดว่าตลาดน่าจะคงในเชิง maintain ลักษณะเป็น positive อยู่จนถึงประมาณเดือน 8 หลังจากนั้นมีการจ่ายปันผลเรียบร้อยผมคิดว่าตลาดน่าจะเข้าสู่โซนที่เป็น weak อีกทีประมาณเดือน 9 หรือเดือน 10 นี่แหละ เพราะว่าหลังจากที่ไม่มี dividend แล้วนะครับก็คิดว่าตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่ที่จะอยู่ในเชิงที่เป็น ไปทางบวกอยู่นะครับ
โอเคได้ฟังก็สบายใจนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ